โรงเรียนบ้านขุยวิทยา ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนที่ หก ลำทะเมนชัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ได้มีการขับเคลื่อนงานด้านสถานศึกษาพอเพียง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา คือ ได้มีศูนย์การเรียนรู้การประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุธรรมชาติ ซึ่งเป็นการนำเศษวัสดุธรรมชาติเหลือใช้ ที่สามารถหาได้จากธรรมชาติ มาออกแบบเป็นชิ้นงานต่างๆ ทั้งของประดับของใช้ หรือแม้แต่ของเล่น โดยเน้นให้นักเรียนได้รู้จักการนำเอาของที่คิดว่าไร้ค่าไม่มีประโยชน์แล้วนำมาทำให้กลับมีคุณค่าและมีประโยชน์ได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไว้ด้วย ซึ่งนักเรียนจะได้คุณธรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไปในตัว อาทิเช่น นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นทีม รู้จักความสามัคคีในการทำงานเป็นหมู่คณะ นักเรียนได้ฝึกความอดทนในการทำชิ้นงานให้สำเร็จ นักเรียนได้ฝึกการใช้สมาธิในการทำงาน นักเรียนได้มุมมองในการมองโลกในแง่ดีในแง่บวก คือ สามารถมองเศษวัสดุธรรมชาติที่ไร้ค่าแล้ว ให้สามารถกลับมามีคุณค่าได้อีกครั้งด้วยการประดิษฐ์ ซึ่งโรงเรียนบ้านขุยวิทยาได้จัดกิจกรรมและแผนงาน โดยมีความสอดคล้องกับเศรษฐกิจพอเพียงดังต่อไปนี้ ชื่อกิจกรรม ศึกษาแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษาและถอดบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้ หลักการและเหตุผล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ทรงมีพระราชดำรัสแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหลักปรัชญาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงให้รู้จักพึ่งพาตัวเอง ความพอประมาณ ความพอมีพอกินพอใช้ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนใช้ความรู้ความรอบคอบ คุณธรรมประกอบการวางแผนตัดสินใจในการทำสิ่งที่ควรที่จะเป็น เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงยังมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกฝังให้เกิดกับทุกคนในสังคม โดยเฉพาะเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดกลยุทธ์ปลูกฝังคุณธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทยและวิถีตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมุ่งเน้นการจัดกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป้าหมายในการจัดกิจกรรม ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน นักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงาน ชื่อกิจกรรม สิ่งประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งจากวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในท้องถิ่น สถานที่ห้องการงานอาชีพโรงเรียนบ้านขุยวิทยา ผลการดำเนินกิจกรรม ผู้บริหารและครูตระหนักในความสำคัญในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการสู่บริหารจัดการ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสริมต่างๆ และใช้ในวิถีชีวิตได้อย่างเป็นธรรมชาติ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมอันพึงประสงค์อยู่อย่างพอเพียงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและหน่วยงานที่ใช้ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพึ่งพาตนเองได้และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
สำหรับประโยชน์ที่ได้จากชิ้นงานนี้นะคะ หนึ่ง ได้ความอดทน สอง ได้สมาธิ สาม ได้ความสามัคคี
สี่ ได้ของใช้ที่ทำมาจากสิ่งไม่มีค่าให้กลับมามีค่าอีกครั้งค่ะ